ศึกไทยกัมพูชาปะทุกองทัพพร้อมรบ รัฐบาลหนุนปกป้องอธิปไตย เมื่อวิกฤตน้ำท่วมใหญ่ในเก้าจังหวัดภาคใต้เพิ่งเริ่มคลี่คลาย ประเทศไทยต้องเผชิญศึกใหม่ บริเวณแนวพรมแดนไทยกัมพูชากลับมาปะทุอย่างรุนแรงอีกครั้ง จนรัฐบาลและกองทัพต้องเร่งรับมือ ชนิดไม่มีเวลาพักหายใจ สถานการณ์ความตึงเครียดสะสมมานานเมื่อกัมพูชายังคงละเมิดข้อตกลงชายแดนอย่างต่อเนื่อง เหตุการณ์ล่าสุดกรณีทหารไทยเหยียบทุ่นระเบิดจนเสียขา ซึ่งกลายเป็นสัญลักษณ์ของความขัดแย้งที่ยืดเยื้อ และเป็นสัญญาณเตือนว่าแนวรบอาจปะทุได้ทุกเมื่อ ความตึงเครียดปะทุขึ้นจริงเมื่อวันที่ เจ็ด ธันวาคมที่ผ่านมาที่ภูผาเหล็กและพลานหินแปดก้อน จังหวัดศรีสะเกษ เมื่อทหารกัมพูชาลั่นไกใส่ทหารไทยทำให้กำลังพลไทยบาดเจ็บสองนาย แม้ชุดเกราะจะช่วยไม่ให้เสียชีวิต แต่ก็สะท้อนความรุนแรงของสถานการณ์ได้อย่างชัดเจน ค่ำวันเดียวกันฝ่ายกัมพูชาได้เปิดฉากยิงซ้ำ พร้อมเคลื่อนย้ายอาวุธหนักทั้ง อาร์ เอ็ม เจ็ดสิบ และ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ประจำการริมชายแดนตลอดทั้งคืน จนกระทั่งเช้ามืดวันนี้เกิดการโจมตีอีกระลอกที่ช่องอานม้า จังหวัดอุบลราชธานี และที่หนักที่สุดที่ช่องบกทำให้ทหารไทยเสียชีวิตสองนาย ภายใต้แรงกดดันกองทัพอากาศไทยตัดสินใจใช้ เอฟ สิบหก ปฏิบัติการโจมตีเป้าหมาย สาม จุดในฝั่งกัมพูชา เพื่อสกัดยานกำลังรบและทำลายฐานยิง ความเคลื่อนไหวครั้งนี้เป็นปฏิบัติการที่ได้รับไฟเขียวเต็มรูปแบบจากนายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกูล วันนี้นายกอนุทินได้นำเหล่าทัพออกแถลงการณ์ย้ำว่าไทยไม่ใช่ผู้เริ่มแต่จะไม่ยอมให้มีการล่วงละเมิดอธิปไตย พร้อมประกาศว่าไทยจะดำเนินการทุกมาตรการที่จำเป็น และจะไม่มีการเจรจากับผู้นำสหรัฐโดนัลด์ทรัมป์ในกรณีนี้ ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นในจังหวะสำคัญ ก่อนกำหนดเส้นตายตามข้อตกลง MOA ซึ่งอาจนำไปสู่การยุบสภาในวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ทำให้สถานการณ์ชายแดนครั้งนี้ไม่เพียงแต่เป็นบททดสอบความมั่นคงของประเทศแต่ยังเป็นบทพิสูจน์ความเป็นผู้นำของนายกรัฐมนตรีอนุทิน ว่าจะได้รับความไว้วางใจให้กลับมานั่งเก้าอี้สรหนึ่งอีกครั้ง หลังการเลือกตั้งรอบหน้าหรือไม่